เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้า สำหรับเฮ็ดแบบเร่งด่วนเนาะค่ะเนาะเมนูเร่งด่วนพี่น้องค่ะเมนูพิซซ่าเร่งด่วนค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่มาซิมไปเบิ่งค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้องคะสำหรับข่อยกินสามชิ้นเด้อค่ะเด้อนอกจากนั้นก็ให้ลูกนะพี่น้องค่ะเนาะเพราะข่อยซิมบ่เกินสองสามชิ้นค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดเอาเองค่ะพี่น้องไปเบิ่งวิธีทำนำกันเลยเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องค่ะยายกินสิพามาเฮ็ดพิซซ่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดพิซซ่าหน้าแฮมพี่น้องค่ะหน้าแฮมและชีสเนาะอ่าวัตถุดิบมีหยังแน่ล่ะพี่น้องค่ะวัตถุดิบสำหรับเฮ็ดหน้าเด้อพี่น้องค่ะมีแฮมพี่น้องค่ะเนาะแฮมคือแล้วแต่สิใส่พี่น้องค่ะหลายหน่อยแล้วแต่หมู่เจ้าเด้อเพราะเป็นหน้าเนาะเขาจะเลือกเอาเองพี่น้องค่ะอยากกินเยอะก็ใส่เยอะอยากกินหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะพี่น้องค่ะอ่าหน้าพิซซ่านะเนาะเขาก็บ่กำหนดได้พี่น้องค่ะเนาะแล้วแต่สิกินนะพี่น้องคะแล้วก็ชีสพี่น้องคะชีสก็ประมาณถ้วยหนึ่งค่ะเนาะอันนี้ก็จะประมาณสองร้อยกรัมนี่แหละพี่น้องคะประมาณนี้แหละเนาะสองร้อยกรัมพี่น้องคะแล้วก็มีอ่ามะเขือเทศพี่น้องคะเนาะสำหรับเฮ็ดหน้าพิซซ่านะมีมะเขือเทศก็มีแฮมมีชีสพี่น้องคะแล้วก็มีหอมพี่น้องคะหอมหัวใหญ่เนาะหั่นลูกเต๋าพี่น้องคะนี่ส่วนหน้าเนาะบัดนี้ส่วนแป้งพี่น้องคะแป้งพิซซ่าเนาะเฮาก็สิใส่แป้งพิซซ่าพี่น้องคะวัตถุดิบของเฮาเนาะแป้งพิซซ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมพี่น้องคะหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ เออบัดที่นี่น้ำพี่น้องคะน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเด้อพี่น้องคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนาะ อันนี้ผงยีสต์พี่น้องคะผงยีสต์เนาะสำหรับเอ่อเฮ็ดให้มันฟูตัวนะพี่น้องคะผงยีสต์เนาะอ่าหนึ่งช้อนชาพี่น้องคะเพราะว่าแป้งพิซซ่าเฮามาเยอะค่ะใส่หนึ่งช้อนชาสำหรับน้ำมันพืชพี่น้องคะใช้สองช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องคะสองช้อนโต๊ะเกือบสามช้อนโต๊ะพุ่นละพี่น้องคะเนาะสิบมิลลิลิตรนะพี่น้องคะพวกเจ้าตวงเอาเนาะ แล้วก็น้ำตาลพี่น้องคะน้ำตาลหนึ่งช้อนชาพี่น้องคะเนาะน้ำตาลหนึ่งช้อนชา เกลือหยิบมือเดียวพี่น้องคะเนาะหยิบมือหนึ่งแล้วว่าครึ่งช้อนชาค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้เฮาจิอ่าไปเบิ่งวิธีทำการเฮ็ดแป้งพิซซ่าเนาะบัดที่นี้พี่น้องคะไปเบิ่งวิธีทำนำกันเลยค่ะใส่แป้งพิซซ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะพี่น้องคะเนาะที่ตามบอกนี่แหละค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเทลงไปเลยค่ะเนาะ เทลงไปเลยพี่น้องคะ อันนี้นี่ก็ผงยีสต์พี่น้องคะเนาะผงยีสต์ หนึ่งช้อนชาคือบอกนะพี่น้องคะตั้งแต่หัวคลิปนี่แหละเนาะ เออพี่น้องบัดที่นี่ก็เกลือพี่น้องขาเนาะเกลือก็ใส่ลงไปพี่น้องขาเนาะเกลือใส่ลงไป น้ำตาลพี่น้องขาเนาะนี่ค่ะน้ำตาลก็ใส่ลงไป อ่า อันนี้เราก็ผสมให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะเนาะผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ อันนี้เพชรอ่าพิซซ่าอันแป้งพิซซ่าเด้อพี่น้องขาเนาะเขาบ่ต้องร่อนแป้งค่ะพี่น้องขาเนาะก็ผสมเข้ากันเลยค่ะบัดที่นี้เขาก็สิใส่น้ำมันค่ะพี่น้องขาน้ำมันพืชนี่แหละเนาะนี่ค่ะตามอัตราส่วนที่บอกในต้นคลิปนะพี่น้องขาเนาะ เออสิบเอ่อสิบมิลลิลิตรนะพี่น้องขาโลสองช้อนโต๊ะเนาะสองสามช้อนโต๊ะนี่พวกเจ้าพองเอาค่ะเนาะนี่ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะอืม นี่แหละค่ะตามที่บอกวิธีทำนี่แหละค่ะ
ผสมให้เข้ากันก่อนเด้อค่ะเนาะบัดที่นี่ นี่ค่ะ อันนี้ขั้นตอนของเฮ็ดแป้งเนาะบัดนี้ใส่น้ำพี่น้องค่ะน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะหนึ่งร้อยค่ะ ลวกเก้าสิบก็ได้เด้อพี่น้องค่ะเนาะถ้ามันแป้งแล้วพวกเจ้าก็ใส่เก้าสิบ นะแต่ว่าข่อยพองมานี่คือหนึ่งร้อยพี่น้องค่ะเนาะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ นะอ่าสมมติว่าแป้งมันเหลวนะพี่น้องค่ะไม่เป็นไรค่ะเราก็ใส่แป้งตอนนั้นนวดแป้งน่ะนะตอนนั้นนวดเนี่ยเราก็ใส่ อ่าแป้งนวลได้พี่น้องค่ะเนาะ ตอนนั้นนวดแป้งน่ะนะค่ะบ่ต้องย้านค่ะ นี่ค่ะผสมให้เข้ากัน นี่ค่ะเนาะนี่ค่ะสิเติมสิพี่น้องค่ะนี่ก็สิซ้ำนี่ละคอพอแล้วพี่น้องค่ะเนาะ ค่ะนี่ละค่ะเนาะไอ้หนึ่งร้อยกับพี่น้องค่ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะจ้ะ พอดีแต่ว่าข่อยเหลือนิดนึงนะพี่น้องค่ะก็สิไปเก้าสิบมิลลิลิตรนี่แหละพี่น้องค่ะเนาะก็แต่กับผองเปาะมันผองหนึ่งร้อยมันง่ายดีนะพี่น้องค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องใส่เบิดนะมันเหลือนิดๆนะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะแป้งก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับกินวันนี้เด้อพี่น้องค่ะเทศน้อยๆนี่นะสำหรับกินกับลูกสองคนนะพี่น้องค่ะเนาะ ค่ะเฮ็ดให้ลูกนะเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็สิมานวดแป้งพี่น้องค่ะ เราจะมานวดแป้ง ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็สิไปพักแป้งไว้ค่ะหนึ่งชั่วโมงพี่น้องค่ะเอาแส้งเก่าเฮานี่แหละค่ะเนาะนี่ ค่ะเราจะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงในอุณหภูมิร้อนเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ข่อยก็สิเอาไปไว้กับใกล้เตาอบข่อยนะพี่น้องค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะเฮาสิมาเฮ็ดเนาะ นี่ค่ะ ข่อยสิไปไว้หม้องร้อนๆน่ะนะค่ะอุณหภูมิมันร้อนน่ะนะมันจะดีค่ะเนาะนี่ค่ะ ข่อยก็สิใส่ผ้าปิดไว้พี่น้องค่ะ ข่อยสิไปไว้ตรงมันร้อนก็สิใส่แป้งนะพี่น้องค่ะเนาะใส่แป้งนวลลงไปพี่น้องค่ะ ว่ามันติดนะจ้ะเนาะนี่ค่ะนี่ ได้ประมาณนี้แหละค่ะเฮาก็มานวดค่ะเนาะ สำหรับทำกินครั้งเดียวเด้อจ้ะพี่น้องค่ะสำหรับทำกินครั้งเดียวเด้นี่ เออ เฮาก็เฮ็ดซ้ำนี่ค่ะเนาะ อ่ะใส่มือค่ะพี่น้องค่ะ ก็มานวดเนาะค่ะเนาะนวดค่ะ ทำกินครั้งเดียวค่ะ
สำหรับสองคนก็เพิ่มนะพี่น้องคะสำหรับสองถาดเนี่ยนะค่ะก็เพิ่มอันนี้สำหรับถาดเดียวเด้อค่ะเด้อ สำหรับถาดเดียวค่ะ ถ้าสมมติว่าพวกเจ้าจะเฮ็ดสองถาดแล้วคนหลายอ่า อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องคะอ่าคนอยู่บ้านหลายคนเนี่ยนะเนาะ เออ ลูกหลายเนี่ยนะพี่น้องคะ เฮาก็เฮ็ดสองถาดสามถาดเฮาก็เพิ่มจำนวนเขาเข้าไปเด้อพี่น้องคะเนาะอันนี้ก็เฮ็ดถาดเดียวค่ะเด้อพี่น้องคะไฟเตาอบนะสองร้อยพี่น้องคะเนาะสำหรับเตาของข่อยสองร้อยอบประมาณสิบถึงสิบห้านาทีเด้อพี่น้องคะ ฮะ พอมันอันน้อยค่ะพี่น้องคะเนาะ อบสิบถึงสิบห้านาทีค่ะ สองร้อยไฟสองร้อยค่ะไฟไฟสองร้อยค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องครับพิซซ่าเขาก็ได้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องค่ะเนาะก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะเนาะ เขาก็สิใส่พี่น้องค่ะ นี่ วางลงไปเลยค่ะผู้ใดมีอ่าร่องก็ได้บ่ร่องก็ได้เนาะพี่น้องค่ะเนาะนี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้องค่ะบัดนี้เขาก็สิ สำหรับขอบเลยพี่น้องค่ะแต่งก็ได้บ่แต่งก็ได้เด้อค่ะเด้อ เอาย่านมะเขือเทศเขาหลุดออกเขาก็แต่งขอบค่ะพี่น้องค่ะเขาก็ เฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นขอบนะค่ะ ย่านมันน้ำมะเขือเทศมันย่อยออกนะเขาก็เฮ็ดเป็นขอบเอาค่ะนี่ ค่ะเฮ็ดเป็นขอบแบบสี่บ่ได้เฮ็ดยากค่ะ นี่ค่ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดจั่งซี่ค่ะเฮ็ดเป็นขอบไปนะค่ะเฮ็ดจั่งซี่ สำหรับเราทำขอบเพื่อแบบว่าบ่ให้ น้ำมะเขือเทศเฮา ออกล้นออกนะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เฮาก็สิ <coughs> ทำหน้าเลยเด้อค่ะเด้อ เฮาก็สิได้พิซซ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็สิได้พิซซ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอ้แป้งพิซซ่านะพี่น้องค่ะเฮาก็ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเนาะค่ะเนาะซอสมะเขือเทศค่ะเฮ็ดเองก็ได้หรือว่า ซื้อกระป๋องก็ได้พี่น้องค่ะเนาะเฮ็ดเองก็ได้ค่ะ ก็บ่ยากดอกค่ะแต่ว่าอันนี้บ่ต้องเฮ็ดนะง่ายๆดีค่ะเนาะมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปนะ เฮ็ดให้ลูกกินนะค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นอาหารเป็นข้าวแลงนี่นี่ค่ะ เออ นี่ค่ะเนาะ ก็สิบอกว่าใส่เท่าใดกรัมบัดสิว่าเนาะถามอีกนะพี่น้องค่ะคือแล้วแต่ความหนาของพิซซ่าพวกเจ้าน่ะนะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับข่อยก็สิใส่นี่พี่น้องค่ะถ้วยนึงนี่ล่ะค่ะ นี่มันก็สิพอดีนะเพราะพิซซ่ามันแผ่นเล็กค่ะไม่ได้แผ่นใหญ่ถ้าแผ่นใหญ่เราก็ใส่จำนวนเพิ่มนะพี่น้องค่ะ อันนี้คือบ่ตายตัวเด้อพี่น้องค่ะเนาะ สำหรับหน้าพิซซ่านะไม่ตายตัวค่ะแต่ละแป้งพิซซ่าก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะเนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะเรียวว่าที่นี่พี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดมักกินหน้าซีฟู้ดก็ไปเอาซีฟู้ดเนาะพี่น้องค่ะกุ้งปลาหมึกนู่นนี่นั่นก็ได้สำหรับเอ่อหน้าซีฟู้ดพี่น้องค่ะนี่ข่อยใส่หน้าแฮมกับ อ่าชีสเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ผู้ใดสิใส่หน้าฮาวายก็ได้พี่น้องค่ะเนาะหน้าฮาวายมันสิมีสับปะรดค่ะพี่น้องค่ะ หรือหน้าอิตาลีเขาก็ใส่ไอ้ อ่า อิหยังอะพี่น้องค่ะซาลามี่นะพี่น้องค่ะ ก็เอิ้นบ่เป็นพี่น้องค่ะภาษาไทยน่ะนะ เอ่ออิหยังเนาะ นี่แหละค่ะเนาะ แฮมนะพี่น้องค่ะก็ใส่หน้าแฮมค่ะนี่ประมาณนี้ค่ะ อืมแล้วก็หอมพี่น้องค่ะ หอมค่ะ ใส่ลงไปหน้าเนี่ยแล้วแต่เฮาสิใส่ดอกค่ะเนาะเห็ดใส่ก็ได้พี่น้องค่ะเห็ดก็ได้ เอ่อมะกอกก็ได้พี่น้องค่ะมะกอกฝรั่งน่ะนะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ใส่ได้เบิดค่ะ เออ นี่แหละค่ะ มักหลายๆก็ใส่หลายๆค่ะเนาะนี่ใส่ประมาณส่ำนี้ก็พอพี่น้องค่ะมันจะหลายโพดเนาะนี่ค่ะ มาที่นี่แฮมอ่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะเนาะแฮมก็ใส่ลงไปค่ะคือแล้วแต่เฮามักล่ะค่ะเนาะ อันนี้เอ่อแฮมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพปเปอโรนีพี่น้องค่ะคิดออกแล้ว ผู้ใดสิมักใส่เพปเปอโรนีก็ได้เด้อพี่น้องค่ะอันนี้ข่อยใส่ตามที่ตู้เย็นข่อยมีนะพี่น้องค่ะ เพปเพปเปอโรนีวันนี้ไม่มีก็เลยอยากกินหน้าแฮมธรรมดานี่แหละค่ะ เออเพปเปอโรนีไม่มีเรามื้อหลังก็จังสิเฮ็ดเพปเปอโรนีเนาะพี่น้องค่ะมื้อหลังก่อนค่ะ เออสิเฮ็ดหน้าอันคือพูดถึงว่าหน้าพิซซ่านี่แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดนะคะ แล้วแต่เราเลยเด้อพี่น้องค่ะหน้าพิซซ่านี่นะไม่ได้กำหนดหรอกค่ะว่าจะเฮากินอีหยังบ่กินอีหยังนะค่ะเนาะ แต่ว่าแป้งพิซซ่าก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ home homemade นะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะก็ใส่เยอะๆก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองค่ะไม่ต้องประหยัดเนาะ ค่ะ นี่ประมาณนี้แหละค่ะเอาพอดีพองามนี่แหละค่ะเนาะจากนั้นเราก็โรยชีสลงไปอีกพี่น้องค่ะเพราะว่าชีสนี่คือมักอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวข่อยก็นะก็มักอยู่แล้วเนาะ ก็โรยลงไปพี่น้องค่ะโรยนิดหน่อยค่ะอืม นี่ค่ะเนาะบัดทีนี้เราก็สิเตรียมตัวเอาไปอบค่ะพี่น้องค่ะเนาะใช้ไฟสองร้อยพี่น้องค่ะประมาณสิบถึงสิบห้านาทีค่ะสิบนาทีเนาะพี่น้องค่ะมันอันน้อยค่ะ นี่แหละค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันตอนที่แล้วๆค่ะ อบฮ้อนๆใหม่ๆเด้อค่ะเด้อพิซซ่าฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ หน้าพิซซ่านี่แล้วแต่สิเฮ็ดเด้อกินหน้าอันใดนะค่ะประมาณนี้แหละค่ะเนาะนี่ค่ะ เฮาก็ตัดค่ะ พิซซ่าเฮ็ดเอาเองค่ะ สำหรับเฮ็ดแบบเร่งด่วนเนาะค่ะเนาะเมนูเร่งด่วนพี่น้องค่ะเมนูพิซซ่าเร่งด่วนค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แต่มาซิมไปเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ
การันตีว่าแซ่บค่ะพี่น้องค่ะรสชาติตามที่เฮาอยากได้เลยเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บจะแซ่บ อืม เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ